สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้จะมีร่องมรสุมพาดผ่านด้านบนของประเทศไทยนะคะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่พังงาขึ้นไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรฝั่งอันดามันตอนล่างค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะไปตรวจสอบอากาศรายภาคพรุ่งนี้กันบ้างค่ะขึ้นกันไปที่ภาคเหนือกันก่อนเจ้าภาคเหนือมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางแห่งเจ้าส่วนมากก็ที่แม่ฮ่องสอนเจียงใหม่และก็จังหวัดตากต่ำสุดวันพุธสามองศาสูงสุดสามสิบสี่องศาเจ้าภาคอีสานมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมและกาฬสินธุ์ค่ะต่ำสุดพรุ่งนี้ยี่สิบห้าองศาสูงสุดสามสิบห้าองศาภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนมากที่นครสวรรค์กาญจนบุรีราชบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลฝั่งตะวันออกคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรร้อนร้อนสุดพรุ่งนี้สามสิบห้าองศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงสุดสามสิบหกองศาภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากที่ระนองพังงาและภูเก็ตค่ะต่ำสุดยี่สิบเอ็ดองศาสูงสุดสามสิบห้าองศากรุงเทพและปริมณฑลมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ต่ำสุดพรุ่งนี้ยี่สิบห้าองศาสูงสุดสามสิบห้าองศาที่กรุงเทพและปทุมธานีค่ะ มาดูปริมาณน้ำใช้การสี่เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาทั้งเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนกันบ้างนะคะโดยข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติพบว่าเหลืออีกเก้าสิบหกวันเราจะสิ้นสุดฤดูฝนแล้วและปริมาณน้ำใช้การในสี่เขื่อนหลักขณะนี้มีเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะโดยปริมาณความต้องการใช้น้ำในฤดูแล้งและต้นฤดูฝนของปี หกห้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรฉะนั้นตอนนี้เราจึงต้องกักเก็บน้ำเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตรแต่หากมาดูข้อมูลย้อนหลังนะคะกับปริมาณน้ำใช้การตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือช่วงที่ต่ำสุดของกราฟตอนนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะซึ่งตอนนั้นวันที่ สิบเอ็ด มีปริมาณน้ำใช้การอยู่เพียง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นและมาจนถึงวันนี้ปริมาณน้ำใช้การมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะซึ่งเป็นผลดีมาจากอิทธิพลของพายุเจิมปากาช่วยเติมน้ำในเขื่อนค่ะ คุณผู้ชมคะผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกลุ่มสีเขียวที่สามารถทำ home isolation ได้จะต้องเป็นผู้ที่สมัครใจและมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปีพักอาศัยอยู่คนเดียวหรืออยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ไม่เกินหนึ่งคนและที่สำคัญไม่เป็นเจ็ดกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรังโดยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ด้วยนะคะแล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย